สวัสดีครับ ผม อาร์ บี Farm ครับเชษฐาสารสุขครับเมื่อนี้จะมาเตรียมแม่ปุ๋ยครับ แม่ปุ๋ยที่ได้สั่งเข้ามาเนาะมีทั้งปุ๋ยปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B เนาะเดี๋ยวผมให้เบิ่งก่อน มีสี่ชุดครับผมสั่งเข้ามาจาก ในเพจนะครับ เอายกย่องเพิ่นแน่ให้เครดิตเพิ่นแน่ครับของปุ๋ย ซี จี ครับนครกองสี โอเคเนาะเดี๋ยวไปติดตามกันครับ เพิ่นบอกว่า คันน้ำบริสุทธิ์จะให้ดีในการเฮ็ดแม่ปุ๋ยเพิ่นว่าให้ใส่น้ำถังไปเลยนะว่า หนึ่งถังเนี่ยบรรจุ สิบแปดจุดเก้า ลิตรนะแต่ว่าผมจะเฮ็ดยี่สิบลิตรเพราะนั้นแล้วผมจะต้องเอาน้ำมาเติมอีก ตีเป็นตีเป็นสิบเก้าไปเลยก็ได้ครับตีเป็นสิบเก้าไปเลย เพื่อจะเตรียมแม่ปุ๋ยไปซื้อมาบางหันเนี่ย สองถังเรียบร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เติมน้ำไปครับบางหันเนาะ มันเต็มถังสีพอดีไหม คันสิเติมไปอีกลิตรหนึ่งก็จักจังใดอยู่ผมว่ามันสิหล่นไป เอาซ้ำนี่แล้วกันเอาตีเป็นยี่สิบลิตรก็แล้วกันเนาะ ยี่สิบลิตรอ่ะเข้าใจตรงกันเดี๋ยวจะไปเติมน้ำเติมยัง ตั้งหากเพราะว่าจริงๆถังใหญ่กว่านี้ผมก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นถังสีน้ำเงินไงมันก็เลยจะแนมบ่บ่เห็นสีมันบ่ได้ผมก็เลยต้องใส่ถังแบบที่มันมีพื้นพื้นสีขาวๆจักหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนในการผสมกันครับ นี่เป็นปุ๋ย A ครับปุ๋ย A ของคุณนครมันหายมากแบบนี้ มันจะมีอยู่ มีอยู่สามซองนะมีมีซองใหญ่ซองหนึ่งแล้วก็ ซองเป็นสีอย่างสีนะครับแล้วก็ซองเป็นสีออกดำๆอย่างสี และถ้าสารอาหารผมไม่รู้นะครับ <laughs> หายมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นแหละเนาะเอาเป็นว่าผมจะผสมเอ่อตัวแรกก่อนคือตัวนี้เนาะผสมลงไปครับเดี๋ยวผมวางก่อนเนาะเทลงไปครับ เม็ดก็ยังยูเรียนี่ไหม <laughs> ความรู้สึกว่า อ่ะ มาแนวมาคนกัน นี่ครับผสมลงไปมันครบ เพราะว่าของผมมันมีชุดละ ชุดละห้าลิตรมันซะปุ๋ยแห้งมันนะ ชุดละห้าลิตรผมสั่งว่าสี่สี่ชุดสี่ชุดก็คือยี่สิบลิตร ใส่ลงไปครับ อย่าไปหี่มันใส่ลงไปแล้วจะไปคนเอา อ่าโอเคเดี๋ยวคนจังหน่อย ใส่ปุ๋ย A เบิร์ด เอ่อแม่ปุ๋ยเนาะปุ๋ย A เนี่ย ใส่ละเอาไปทิมใส่ละ ถ้าเหมือนแต่สี่สี่อันอันละห้าลิตร อันละห้าลิตรผมสั่งมาสี่ชุดผมก็ใส่ลงเบิร์ดนี่แหละ เฮ็ดแม่ปุ๋ยครับปุ๋ย A เนาะเฮ็ดแม่ปุ๋ย น้ำดำคือลืนเอาแดงแดงจังซี่ อ่านะ คนไปเรื่อยๆครับ ต้องคนค่อยๆมันจะหล่น มันจะเหี่ย ค่อยๆเอา เอาออกไว้ครับพี่น้องครับ มันเต็มเนาะจะเสียแนวใดล่ะ จุ่มบุ่มนี่แหละ หล่นบ่เนาะ ไอ้หล่น อ่ะก็ถือว่าโอเคครับผมได้มาแล้วปุ๋ย ปุ๋ย A กรอกใส่ขวดได้แบบนี้นะก็กรอกจนหมดถังไปละไป ก็ได้มาแล้วครับ <coughs> ปุ๋ย A แม่ปุ๋ยนะครับ ได้จะขวดบ่ล่ะได้ขวดน้ำสิงนะใส่ขวดน้ำสิงแต่ว่าฝานี่ผมจะบ่ปิดสนิทเด้ ผมจะยังบ่ทันได้ปิดสนิทเพราะว่าขวดแรกๆที่ผมไฮลงไปเนาะ ผมมาเปิดรู้สึกว่ามันจะมีมีแรงดันของลมขึ้นมานะผมก็เลยเลยคายออกแล้วครับ จะปิดบ่บ่สนิทปานใด เนี่ยเดี๋ยวตอนแรงๆจังว่ากันได้จะไปปิดสนิทเอาแต่ว่าคันมันมาเบิงมันมาคายออกก็ดีคือกันเด้ผมว่าเนาะ ได้จักขวดครับ ยี่สิบลิตรเนาะหนึ่งสองสามสามนะครับหนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสอง สิบสามสิบสี่ กับอีกขวดหน่อยนึง นี่คือแม่ปุ๋ยยี่สิบลิตรอันนี้เป็นขวดน้ำสิงขวดใหญ่กับขวดหน่อย เดี๋ยวมาเบิง เดี๋ยวมาเบิ่งปุ๋ยปุ๋ยบีกันต่อครับนี่ปุ๋ย A เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวตามขั้นตอนขั้นที่สองนั่นคือปุ๋ยบีครับ น้ำดื่มคือเก่าแหละครับว้ายเปิดได้ครับ น้ำดื่มเหมือนเดิมน้ำถังเขานี่แหละ ถังสิบแปด สิบเก้าลิตรนี่แหละ จริงๆแหละการเตรียมอีหลีเนี่ย จริงๆเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยมันบ่ทันได้เต็มยี่สิบลิตรนะแต่ว่าผมจะให้เบิ่งซื่อจริงๆผมมีถังอีกถังหนึ่งเป็นถังใหญ่ผมมีถังห้าสิบลิตรแต่มันเป็นถังทึบ สีน้ำเงินมันก็สิแน่มันสิแน่บ่เห็นน่ะนะก็เลยว่าเออเอาขาวๆใส่ไปก่อน พอได้เป็นวิธีการเนาะพอเรียบร้อยปุ๊บผมก็สิไปเทใส่ถังใหญ่แล้วก็สิผสมแล้วก็สิกรอกใส่ขวดคือเก่าหั่นนะอ่ะเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปครับการเตรียมปุ๋ยบีเตรียมน้ำครับ ปุ๋ยแห้งครับปุ๋ยบีครับ สี่ถุง ถุงละห้าถุงละห้าลิตร ถุงละห้าลิตรทั้งหมดสี่ถุงนะ ปุ๋ย บี ซี จี เนาะของคุณนครจะมีอยู่ จะมีอยู่สี่ สี่ถุงถุงใหญ่ ถุงรองลงมาแล้วก็สีเขียว แล้วก็มีถุงหน่อยๆตัวนี้ ถุงหนึ่งเป็นสี่ถุงนะครับ แล้วเบิ่งขั้นตอนการผสมครับ เทลงไปเทลงไป คนกลับไปคนกลับมานี่ ซาใจอยากก็ใส่ เครื่องซักผ้าพอแล้ว จวดเธอเดียวเนาะ โอเคนะครับ เข้ากันดีแล้วส่วนผสมต่อไปครับ เทลงไป เสร็จแล้วก็คน เหลือแบบสองซองครับ เหลือซองเหลือเหลือแบบนี้อีกสี่อันรวมตัวนี้เนี่ย แต่ว่าสีเขียวเนี่ยผมจะเอาไว้ที่หลัง ใส่ซองหน่อยก่อนครับ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆนะ สีเขียวสีซองนี่ ผมจะเทลงพร้อมกันเนี่ย คนน้ำก่อนอันนี้ผมตักน้ำออกไปนะเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะจริงๆผมมีถังอีกถังหนึ่งอยู่นี่เป็นถังสีสีสีฟ้าถังใหญ่ นี่ถัง เทลงไปพร้อมกันเนี่ย ง่ายกุ๊ก แต่ว่าสีออกเริ่มใสนะครับสีออกเริ่มใส เริ่มออกใสๆเดี๋ยวผมจะตักให้เบิ่งนะ เอาเหยือกนี่แหละ นี่ครับเป็นสีแนว นี่คือปุ๋ยบี เตรียมแล้วเรียบร้อย มากรอกใส่ขวดกันครับอาทิตย์นี้เนาะโอเคครับ กรอกลงไปครับ ปุ๋ยบี พอดีก็มาส่งของพอดีส่งแนวกินครับ แก็บ ออกเย็นๆเด้ผมว่ามันออกเย็นๆเด้ ผสมแล้วเออมันออกเย็นๆออกขึ้นน้ำเย็นไป ประมาณว่าคือจังน้ำเย็นไปจังหนึ่งเนาะ อืมอีดีเด้ผมว่ามันออกเย็นๆนะ อ่ะปุ๋ยบีครับ หลังจากได้มาเรียบร้อยครับทางด้านของแม่ปุ๋ยฮะ ปริมาณซ้ำๆกันนี่แหละนะ แม่ปุ๋ยได้มาทั้งปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B สองชนิดนะครับได้มาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เก็บไว้ส่วนตัวพี่น้องครับนี่คือการผสมปุ๋ยเป็นแนวทางในการผสมปุ๋ยแห้งเพื่อที่จะเฮ็ดแม่ปุ๋ยนะ ถามว่าผมใส่ใน ผมใส่ในถังเนี่ยเต็มๆเนี่ยมันบ่ได้เพราะยี่สิบลิตรนะครับไปถังสีเนี่ยครับ เพียงแต่ว่าผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่าเออนะคนเจ้าสันสีใส่นั่นใส่นี่ใส่มันครบลงไป ห้าลิตรต่อหนึ่งชุดผมสั่งมาเนาะผมสั่งมาสี่ชุดก็คือยี่สิบลิตร จริงๆผมผสมใส่ตัวนี้แหละผมผสมใส่ถังใหญ่ ต่างหากเนี่ย ผมมีถังใหญ่อีกถังหนึ่ง นะ แค่ว่าอยากให้มันเป็นพื้นสีขาวอยากให้พี่น้องได้เห็นกันซื่อๆเนาะอ้าวโอเคนะครับถือว่าจบ ในคลิปนี้คลิปการผสมแม่ปุ๋ยที่เราสั่งเป็นปุ๋ยแห้งเข้ามาแล้วเรามาผสมเอง นะค่าขนส่งมันก็น้อยมันก็ดีกว่าจะสั่งเป็นปุ๋ยน้ำมากผสมมาแล้วเรียบร้อย มันหนักเลยครับ มันหนักราคาขนส่งมันก็หลายเพราะนั้นแล้วเอาง่ายๆไปซื้อมาสั่งเข้ามาแล้วมาผสมเองนะเก็บไว้ใส่เองดีกว่าครับพี่น้องครับผมว่ามันสบายสะดวกสบายกว่ากันอยากยิบใส่ย่ำได้ก็คือยิบใส่เลยแต่ว่าปุ๋ยมันเนี่ยต้องตั้งไว้ในโฮมนะครับ ผมจะเอาไว้ในโฮมนะเอาไว้ในเฮือน ย่ำที่ใส่ก็ยังยิบออกมา ผมก็เฮ็ดเป็นระบบน้ำนิ่งเนาะที่ที่ได้บอกไปเบอร์ช่วงต้นคลิปเนาะผมเฮ็ดเป็นไฮโดรปลูกผักสลัดปลูกคอดปลูก mini cos ปลูกสลัดอิตาลีอ่าอีนั่นล่ะ mini cos อีหยังพวกนี้นะผมก็ผมก็ปลูก นะที่เห็นอยู่นะครับผมอ่าผมเพาะไว้เพาะไว้ส่วนที่เพาะก็มีอีกนะครับส่วนที่เพาะส่วนที่เพิ่งเอาไปลงก็มีอีกคือกัน เพราะนั้นแล้วการที่จะเก็บก็คือว่าสิเก็บตอนแลง ในการเก็บผลผลิตของผมผมจะบ่เก็บตอนกลางเว้นผมจะเก็บตอนแลงสถานเดียว คือหมายความว่าอ่าพอ อันตะเวนตกปุ๊บสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงพวกนี้ผมจังสิเก็บนะ นะ แต่ว่านั่นเธออาจจะมีการพ่นหมอกตืมลงไปอีกก็มีเด้หมายความว่าบ่อยากให้ผักมัน มันขมอะนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตนั่นก็หมายความว่าเราต้องไปเลี้ยงน้ำเปล่าไว้มันจะคายความขมได้ แล้วก็ผักมันจะฟูขึ้นหลายกว่าเก่าเป็นหยังจังว่าแนวนั้นซึ่งแนวทางที่ผมเห็นเนาะจากที่สังเกตกันก็คือ จากที่เราเลี้ยงน้ำปุ๋ยเนี่ยอายุสมมติว่าอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบมื้อผักสลัดเด้ สี่สิบมื้อหรือประมาณสามสิบแปดมื้อก็ได้เอาตีใส่สามสิบแปดมื้อแล้ว พี่น้องลองเอาไปเลี้ยงในน้ำเปล่าสักอีกจักสี่มื้อเบิ่งเบิ่งสามสิบแปดรวมกันแล้วเป็นสี่สิบสองจังซี่นะหมายความว่าลองเลี้ยงเบิ่งจักจักสี่มื้อหรือห้ามื้อน้ำเปล่าจะเห็นคำว่าผักมันจะฟูขึ้นหลายกว่าเก่าเพราะหยังผมเบิ่งแล้วสังเกตแล้วเพราะว่า เขาบ่มีอาหารทางหากทางทางรากนะ เขาก็เลยพยายามที่จะหาอาหารทางใบ เพราะนั่นแหละอาหารทางใบพ่นมันลงไปโลดครับอาหารทางใบพ่นมันลงไปเลยมันก็จะรับอาหารทางใบผมคิดว่าแนวนั้นเด้ เพราะว่าเขาบ่มีเขามีแต่น้ำเด้อยู่หากเขาน่ะเขามีแต่น้ำเพราะนั้นแหละเขาจะต้องหาอาหารทางใบแทนประมาณนี้มันเลยกลายเป็นว่าเป็นหลอกไปตัวมันให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าให้มันหาให้มันอ่าเป็นพุ่มหลายกว่าเก่าประมาณนี้ อ่าถือว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับผมเชษฐาสารสุขเนาะใน ใน Facebook นั่นแหละในกลุ่มนี่แหละในกลุ่มที่พี่น้องอยู่กันนี่แหละแล้วก็คลิปนี้นี่ผมจะลงใน YouTube นำ ผม เฮ็ดเป็นระบบฟาร์มไปเลยตอนนี้เป็น อาร์ บี Farm อยู่ที่อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานี แหล่งที่ขายก็คือขายน้ำบ้านก็ขาย ขายอยู่ตลาดก็ขายผมมีแผงอยู่ในตลาดคือตลาดอำเภอพิบูลมังสาหาร อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเพราะนั้นแล้วสองมือหรือสามมือผมจะเที่ยวกลับมาบ้านเพื่อที่จะมาเก็บผักแล้วก็เพาะเมล็ดไปในโต เรื่องหดน้ำบ่ต้องหดเรื่องยาป้องกันแมลงนั่นเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกเป็นคลิปต่อๆไปเป็น อี พี หน้าก็แล้วกันโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามโชคดีสวัสดีครับ